เหลือพ่อกำลังให้มอง สุดมันมองคำควรละทุม ลืมพบหลักใหม่ ลืมแล้วก็เคยถึงจม พี่เองก็คงสิ้นลม ตามตุ้มต้องขาดแต่กีตาร์
ขออนุญาตนะคะป๋า
จง
ป๋าทั้งสองอะค่ะ
คืนกลับมา สู่รังรักเรา ที่นั้นต้องการเพียงเจ้า ห้องนอนหมดเก่าที่เคยเองกัน ให้มันเหมือนเดิม เป็นสุดที่รักของเธอ จากตัวฟ้าดินมาได้ ขาดนางเคียงกายพี่คงสิ้นลม ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ดูไม่ออก
เอฟ ซี นะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี พี่ใหญ่และ เอฟ ซี ป๋าเทพซุปเปอร์หม่ำนะครับวันนี้ก็ได้มาโอกาส มาส่งน้ำพี่ใหญ่นะครับดีใจนะครับวันนี้นะครับแล้วก็จะมีต่อไปนะครับ
เอาแก้วแก้วน้ำให้ป๋าหน่อย
จงคืนกลับมา
สวัสดี
รัก
น้องนัทสวัสดีก่อน
นั้นต้องการเพียงเจ้า ห้องนอนหมดเก่าที่เคยเองกัน
อยู่แถวนั้นปะ
ให้มันเหมือนเดิม
อ๋อเขาขอแก้วใหม่เพราะว่าเขาขอน้ำเปล่านะมันเป๊ปซี่
ที่รัก เธอ หากตัวฟ้าดินมาได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไกลแค่ไหนโลกมันกลม
อ่า
มาเจอพี่ชาย
ก็ยังมาเจอกันเนาะ
ก็ยังมาเจอพี่ชายอยู่นะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณกับเสียงตบมือนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไลฟ์สดแล้วก็ที่อยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ก็ อากาศดีครับที่นี่นะครับท่านไหนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับเรียนเชิญนะครับ